รสขนาดเลย ถึงใจขนาดครับ <laughs> กินกันครับพี่น้อง <laughs> กระทันตาหวาน ตาบอดเลยกินแต่มื่น ตามื่นเลยกินแต่บอดพี่น้อง <laughs> มันชม สว่างว่าสว่างว่าเลยครับ แซ่บกันครับพี่น้องนะ แซ่บปลาแดก นัวๆเด้อ โอ้ย ถึงใจขนาดครับ <laughs> กินกันครับพี่น้อง <laughs> กระทันตาหวาน ตาบอดเลยกินแต่มื่น ตามื่นเลยกินแต่บอดพี่น้อง <laughs> มันชม ตักนะฮะ ลอยเลย ปักขั้นสม ไป ลอยแตกพี่น้องไง สว่างวะเลยพี่น้อง <laughs> ท่านตาหวาน ตาบอดเลยกินแต่มื่น ตามื่นเลยกินแต่บอดพี่น้อง <laughs> มันชม ลอยเลย ปักขั้นสม ไป ลอยแตกพี่น้องไง <laughs> ท่านตาหวาน ตาบอดเลยกินแต่มื่น ตามื่นเลยกินแต่บอดพี่น้อง <laughs> มันชม ท่านตาหวานพี่น้อง <laughs> สว่างวะเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย มะขามก็มี เอามะขามลอง ตักนะฮะ สองวาสองวาเลยครับ มองว่า อันนี้ก็สุดยอดสมเหมือนกันครับ ลงเลยลงเลย กินอันนี้ครับสดจนถึง สองวาเลยพี่น้อง อุ้ยมาขั้นใดมาขั้นมาใหม่ครับ สุกๆสมๆเลย เอาพี่น้องมากินสนกันมานี่ ที่ว่างๆครับ <laughs> กระทั่นตาหวาน ตาบอดเลยกินน้ำมืน ตามืดเลยกินน้ำบอดพี่น้อง <laughs> มันชอบ <laughs> กระทั่นตาหวาน ตาบอดเลยกินน้ำมืน ตามืดเลยกินน้ำบอดพี่น้อง <laughs> มันชอบ <laughs> กระทั่นตาหวาน ตาบอดเลยกินน้ำมืน ตามืดเลยกินน้ำบอดพี่น้อง <laughs> มันชอบ คำใหญ่ใช่เลย เอามันก็ได้ให้กว่าก็ได้ครับนะ <laughs> กระทั่นตาหวาน ตาบอดเลยกินน้ำมืน ตามืดเลยกินน้ำบอดพี่น้อง <laughs> มันชอบ มะขามก็มี เอามะขามลองมะขามงามๆครับ ล่างถุง อยู่ตามตรงไหนตรงหน้า อันนี้เก็บมาอยู่ข้างทางดำเลยพี่น้อง <laughs> ขั้นมันขึ้นตามธรรมชาติครับ สมขนาดเลย ขั้นตาหวานไปแล้ว <laughs> มะขามก็มี เอามะขามลองช่วงเที่ยง จะจวดจักบาทก็น่าสะดอก <laughs> เอามาขั้นลอยเลยนะครับ แซ่บกันครับพี่น้องนะ แซ่บปลาแดก นัวๆเด้อ สวงวะเลยพี่น้อง ขั้นตาหวานพี่น้อง อุ้ยมันขั้นไหนมันขั้นมาใหม่ครับ สุกๆสมๆเลย เอาพี่น้องมากินสนกันมานี่ ที่ว่างๆครับ คักขนาดครับ <laughs> มาขั้นสมบานเท่าเลยครับมาขั้นหน่อย พี่น้อง เอามันก็ได้เรียกว่าก็ได้ครับนะ มองว่า อันนี้ก็สุดยอดสมเหมือนกันครับ ลงเลยลงเลย กินอันนี้ครับสดจนถึง แจ่ว ปลาแดกปลาร้านัวๆเลย ปล่อยเต็มจานพี่น้องเอ้ย สวงวะเลยพี่น้อง ตั้งใจขนาดครับ <laughs> กินกันครับพี่น้อง หาได้พี่น้องนะกินกันครับ กินสมน้ำเสียง รสขนาดเลย สว่างว่าสว่างว่าเลยครับ คำใหญ่ๆเลย คักขนาดครับ <laughs> ขั้นสมบานเท่าเลยครับขั้นหน่อย พี่น้อง เอามันก็ได้เรียกว่าก็ได้ครับนะ แซ่บกันครับพี่น้องนะ แซ่บปลาแดก นัวๆเด้อ ลอยเลย มาขั้นสม ไป ลอยแตกพี่น้องเลย สว่างว่าสว่างว่าเลยครับ คักขนาดครับ <laughs> มาขั้นสมบานเท่าเลยครับมาขั้นน้อย พี่น้อง มาขามก็มี เอามาขามลองช่วงเที่ยง จะจวดจักบาทก็น่าสะดอก <laughs> เอามาขั้นลอยเลยนะครับ อยู่ตามตรงไหนตรงหน้า อันนี้เก็บมาอยู่ข้างทางดำเลยพี่น้อง <laughs> ขั้นมันขึ้นตามธรรมชาติครับ สมขนาดเลย <laughs> กระทั่นตาหวาน ตาบอดเลยกินน้ำมืน